มาดูกฎระเบียบและสิ่งที่นักลงทุนควรรู้ในการสั่งซื้อขายแบบ extended hour กันบ้างช่วงแรกช่วงบ่าย 3 จนถึง2ทุ่มครึ่งจะเป็นช่วง pre market ก็คือก่อนตลาดเปิด ช่วง2ทุ่มครึ่งจนถึงตี3คือ regular hours หลังจากนั้นช่วงตี3จนถึง7โมงเช้าเขาเรียกว่า after hours นักลงทุนสามารถเทรดได้ถึง 15 ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียว เรามาดูกฎกันบ้างนะครับ กฎแรกคือลูกค้าสามารถสั่งซื้อแบบ fractional ได้ แต่ต้องขั้นต่ำที่ 1 ดอลลาร์ และสามารถสั่งซื้อได้เพียงแค่ limit order 2. ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้แบบ day order เท่านั้น แสดงว่าไม่สามารถตั้ง condition order อย่างเช่น stop order หรือ GTC ได้ และคำสั่งเนี่ยจะถูกยกเลิกตอน 7 โมงเช้าของวันถัดไปครับ 3 และถ้าเกิดลูกค้าสั่งซื้อช่วงเวลาระหว่าง 7 โมงเช้าจนถึงบ่าย 3 ลูกค้าสามารถเลือกแบบ include extended hour ตั้งแต่ช่วงนั้นได้เลย และพอตอนหลังบ่าย 3 ก็มีโอกาสที่จะ match ช่วงนั้นอีกทีหนึ่ง ถ้าเกิดว่า condition ถูกต้อง 4. ราคาในช่วงของ extended hour จะไม่รวมใน trading view บนแอป Liberator ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากดูราคาในช่วง extended hour สามารถดูได้ผ่าน trading view ปกติครับ 5. กดที่ปุ่ม condition หน้า buy sell และเลือกเป็น including extended hours สั่งซื้อแบบ extended hour ได้ 6. สามารถ match ราคาตรง pre market หรือ after hours ในราคาตาม trading view ได้เลย 7. สามารถทำได้ทั้งหุ้นอเมริกา ETF แล้วก็ ADR ด้วยครับ 8 คือ pattern day trade ยังรวมในช่วง extended hours อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำการซื้อขายไปกับ 3 ไม้ จะโดนแบน 1 วัน และสามารถทำการซื้อขายได้อีกวันหนึ่งอีกที ติดตามคอนเทนต์ดีๆได้ที่ Liberator ครับ